phải vừa nữa, tao lắc bây giờ đây, lắc phải vừa em, mày mấy mày thưng, mày không mờ rồi, bây giờ mới đây, ha mồm, một mồm, tao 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 mồm, ta mồm, tao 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 mồm, đang ở tao mồm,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  tao mà องอยู่อยู่นอนมาทำอไมน่ะเพ่ไม่ได้ไม่ได้โนโนเลยอย่าผมนะอดน้องดุ้ดมาเมื่อวันเววาสักข้าวบอกว่าพวกหยกค่ดไอ้ยกหยกตูฮัคสองร้อยเลยเออเออที่เกิดมื่วันไมลาตู้ฮัคเนี่ยเออเออก็ไม่นึกไว้ทำาบันนี้ใช่ไหมไม่ นี่งงไม่งงไหมงงงงงอย่างไหมมันจำได้เรืออย่างไหมนี่หลักหลักเรามถึงลิงมันกัเล่นเลยนันนะนั่นน่ะนั่นในตัวนี่เราอใช้เวมานองมานั้นเลยนั่นเลย Dần dần ngủ ngủ Bà đã kết Bà đã kết thúc rồi Nó chưa mới chập kết 6 mùa đâu Ủa rồi bà đã lắng Bà đã kết thúc Mấy nay chả chập kết nào còn đâu còn lúc đi đâu đâu mà.

ฮะนกอุ้งเล่นกับเลี้นกอุ้งเล่นเลนี่เถอกุ้งยอมยอมยอมพีพี่อมนกุ้งเหรอไปโงเออไม่พี่กุ้งอพี่แปดมงเอ้ยช่วงเที่ยงช่วงนี้เออแต่ว่าน้อุ้งอ่ะพีกุ้งเก็แต่ว่าผมยอมวัน ทำไมน้องกุ้งไม่ยอมจังเกิดเลยทำไมไม่ยด้่าไม่ไพวกเาพวกมแยกแขงแล้วี๋้ววันแต่เกิยง่ายถ้าไปยง่ายสัตว์่าไม่พวกาว่ากรเิ่งก็ทขาวงดาันน่แหละกราวบ้านเออรับเียาเื่อพวกเาว่ สองร้อยก็มาเองเราแม่น่าเชอนะเออหน้องๆเาเลียงเรียเยอยเราก็ยอมยอมทำงานครับยอมได้สองยเออมาเด๋ยนน้จ้เพื่อนเราไม่ที่เรารักรักรักที่งานี่ตอวต้องงงด้วยงงงงตีวะว่าเขาเล็ดตุมจับเบียได้ไปเลยไป Popeye ba yung gano'n ba? Popeye ba? Nói, nói, nói bài chiến kìa Mai thôi bây là mình cho em, mình Mì lai với em, mình bây là là chiến